อย่างในวันนี้ที่เรา รักษาศิลห้ากันอันนี้ก็พุทธวจนะที่พระองค์ตรัสสอนไว้ เราลองดูว่ามันดีไหม การไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมามันดีทั้งนั้นน่ะ ดีคือการไม่เบียดเบียนกัน ใช่ไหม มันไม่เบียดเบียนกัน พระศาสดาบอกว่าการฆ่าเนี่ย เธอชอบไหม นะมีใครมาฆ่าเธอเธอชอบไหม บอกไม่ชอบ แล้วเธอนำธรรมะที่ไม่ชอบเนี่ยไปมอบกับคนอื่นเนี่ยคิดว่าคนอื่นเขาจะชอบไหม ไม่ชอบ ถ้างั้นก็อย่าฆ่านะ มันเบียดเบียนกันไม่ดีใช่ไหมเรายังไม่อยากถูกฆ่าเลย แต่เราไปฆ่าคนอื่น ใช่ไหมอันเนี้ยไม่ดี ทรัพย์สินเราอยากถูกขโมยไหม ไม่อยาก แต่เราไปขโมยของคนอื่น เนี่ย นำธรรมะที่ไม่น่าพอใจไม่น่าปรารถนาเนี่ยเป็นทุกข์เนี่ยไปมอบให้กับคนอื่น ก็ไม่ดี อันนี้แหละศีลห้าเนี่ย เป็นไปเพื่อการไม่เบียดเบียนกันเป็นศีลที่เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ นะเพื่อละซึ่งตัณหาความอยาก นี่แหละ เวลาโยมอยากจะนั่งสมาธิเนี่ย มันจะไม่เกิดความเดือดร้อนใจ ไม่งั้นเนี่ยถ้าโยมฆ่าบ่อยๆขโมยบ่อยๆประพฤติผิดในกามบ่อยๆโกหกบ่อยๆเดือดร้อนใจ ไม่เป็นประโยชน์ วิบากอย่างหนักของผู้ผิดศีลห้าเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย วิบากอย่างเบาของผู้ผิดศีลห้าข้อที่หนึ่งคือ อายุสั้น อายุสั้นแน่นอนถ้าโยมฆ่ามากๆโยมยอมรับวิบากตรงนี้ด้วย นะถ้ามากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแน่ถ้าไม่บ่อย อายุสั้น วิบากอย่างเบาของผู้กระทำอทินนาทานคือ เสื่อมจากโภคะ มีเงินมีทองเดี๋ยวมันจะมีทางหมดไปสูญเสียไป นี่ เสื่อมจากโภคะ ว่าชีวิตคนเรานี่อยู่ด้วยกรรมนะเนี่ย นะอยู่ด้วยกรรม